สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่ที่ร้าน Saemaeul แหละ น่าจะชื่อถูกแหละนะ อันนี้มันเป็นไส้ย่าง นี้สามชั้น209 บาท แล้วก็ อันนี้มันน่าจะเป็นสันคอแหละราดซอสเผ็ด ผักสลัด อันนี้เป็นหัวไชเท้า มันฝรั่งสลัด กิมจิ ผัก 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 เครื่องเคียงพวกนี้เติมได้ไม่อั้นเลยล่ะ ย่างอันนี้ก่อนดีกว่า ย่างนี้ก่อน ย่างนี้ก่อน หมูสามชั้นดูดิ ไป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 โอ้ยติด ลงไปแล้วล่ะ ใช่ไฟแรงสุดๆเลย แรงขนาดนี้ดูทันได้ยังไง อะไรอะเธอ
นี่ไงคะ
โอ้ อันไหนไส้ ไส้เหรอ อ่า ตรงเก้า ว้าว ที่มันเดือดพล่านเลยล่ะ อีก
ทำ ราด
ได้
ต่อไป
นี่เป็นไส้ย่าง
ซอสเผ็ดปะ
ซอสเผ็ด
ก็รู้ว่าเผ็ดไม่เผ็ด
เนาะ
แล้วนี่มันคือผักอะไรเอ้ามันคือ
กุ้ยช่าย ใช่ป่ะนี่คือกุ้ยช่าย ไม่รู้อ่ะใครจะกินหรือเปล่าไม่รู้ ใส่ไป น้องไม้กินป่ะ ใช่ นายรถไฟเราล่ะ ตรงนี้น่าเป็นตัวปรับลม เนี้ยเราทำให้มันเบาอันนี้น่าทำให้มันแรงเรากลางๆไว้ พอตอนนี้ไฟเรามันเบามากเลยล่ะฉันก็ซอสเผ็ด โมเข้าไป ต้องคลุกก่อนปะ เออ ข้างล่างไม่มีซอสเลย คือต้องยังไงต้องคลุกก่อนปะ นี่ต้องช่วยจับกันนะ
สงสารสองตายาย
มีข้าวเปื้อนด้วย
กระเด็นกระเด็นอยู่ อยากลองอยากใส่ไหมอยากลองไหม
เอาปะ ไม่เอา
ไปค่ะ ขอค่ะสอง ค่ะสอง ไป
เจ้าหอยข้าวแดงๆคืออะไรว่าเรียกว่าอะไรเถอะ
อยู่หน้าหลังหน้าหลังทีวีอ่ะ
อ๋อที่เป็นข้าวจานเดียวเหรอ
จานเดียวมันจะมีเป็นเซตเป็นเซต เป็นเซต ไม่บอกเป็นเฉพาะหน้าที่เป็น appetizer
พอแล้วก็ได้เถอะ อันนี้คือขาดไปได้จริงคือ ข้าว โอ้ยข้าวน่ากินมากเลยอ่ะ เรากินกับอันนี้นะ จิ้มอันนี้ดีกว่าอันนี้เป็นน้ำจิ้ม นี่น่าเป็นโคชูจังแหละแล้วก็อันนี้จิ้มหมู มันจะเปรี้ยวๆเค็มๆเนาะ ข้าว ไส้ย่างหลังจากอุ่น มาแล้วนะ มันหนึบๆเลยนะใช่ ชีวิต หล่นแน่ ไส้เนี้ยมันเป็นไส้ตุ๋นมาแล้วนะแล้วก็หมักซอสโคชูจัง โคตรนุ่ม หอมมาก ผัดเพิ่มเครื่องเทศด้วยนะ อร่อยหอมอ่ะ อ๋อเป็นไส้วัวด้วยนะไม่ใช่นะกลิ่นเหมือนไส้วัว ถึงร้านเราได้กินไข่ตุ๋นแล้ว ดูดิ ไข่ตุ๋นคือแบบ ไหนไข่ ชีสทั้งนั้นเลย ที่ตักมาอย่างเงี้ยแต่ชีส โหดิ ร้อนชุย อืม อืม มันคือชีสไม่ใช่ไข่ตุ๋น อืมเดี๋ยวเราลองเอาไอ้หมูสามชั้นเนี้ย ไปจิ้มกับน้ำจิ้มที่เรามันดูเหมือนเกลือกับผงชูรสหน่อย เนี่ยอันเนี้ย
เค็มไหมเค็มกับเปรี้ยวๆไหม
อืมใช่พริกไทย ไม่ง่ายกับเกลือ อร่อยนะ มันก็ชูรสหมูดีอ่ะ อร่อยนี่ได้ไข่ตุ๋นจริงๆมาแล้วเมื่อกี้กินตักได้แต่ชีสอ่ะงง นี่ไข่ตุ๋น นี่ต้องอย่างนี้ดิไข่ตุ๋นนี่ดูเนื้อ เนื้อมันก็ไม่ได้เนียนนะแต่ก็ อร่อยนะ ว้า
เขาทำมาเหรอ ก็คือนั่น
แค่นี้แหละ
อันนี้แหละใช่
โอ้อร่อยเค็มๆว้าว อ๋อนี่เขาแซะข้างให้ด้วยล่ะ โอ้โหชีสดิ ยืดมากเลย โหมันดูร้อนมากเลยนะ ขอบคุณครับ ได้แล้วเสร็จแล้ว